ครับอันนี้ท่านพนักงานอำเภอคนเก่งของเรานะครับ คือหัวหน้ายศินทรเนี่ย ได้บอกว่าของอำเภอศรีนครินทร์นี่ ตอนนี้สิบแปลง จากงบยุทธศาสตร์กรมการนำชนเนี่ย ขุดเสร็จหมดแล้วนะครับ จะถามความรู้สึกหน่อยแปลงนี้แล้วแปลงทั่วไปเนี่ยของการจัดการระดับอำเภอเป็นไงบ้างครับ
ครับ สวัสดีครับผมยศินทรสุทธิกุลครับว่าการอำเภอศรีนครินทร์นะครับ สำหรับการดำเนินงานโครงการ ไอ้โคกหนองนาเนี่ยฮะพูดสั้นๆว่าโคกหนองนาเนี่ย ทีนี้เราได้ได้รับงบประมาณสิบแปลงตอนนี้ก็ขุดไปเสร็จไปหมดแล้วนะครับ สำหรับแปลงนี้เป็นของหมู่ที่หกตำบลชุมพลนะครับถ้าท่านเห็นสภาพพื้นที่แล้วจะเห็นว่าการปรับแต่งพื้นที่เนี่ยเราก็อาศัยแบบมาตรฐานของกรมการชุมชนที่ออกแบบมานะครับแล้วก็มาปรับ ให้เข้ากับ บริบทของพื้นที่นิดหน่อยนะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับทุกแปลงทั้งสิบแปลงนะครับเราขุดเสร็จไปหมดแล้วนะครับก็เจ้าของแปลงทุกแปลงก็เริ่มดำเนินการเหมือนแปลงของคุณอำนวย หมู่หกนี่แหละครับแต่ว่าบางส่วนก็เพิ่งขุดเสร็จก็มีนะครับอาจจะยังไม่เริ่มดำเนินการปลูก พืชก็มีนะครับมีอยู่สองแปลงนะครับเพราะว่า เราใช้ การขุดในใช้ผู้ดำเนินการรับรับรับจ้างเนี่ยรายเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นในการดำเนินงานโครงการโคกหนองนา ทั้งสิบแปลงของเราเนี่ยนะครับ ก็ เราอาศัยความสมัครใจของครัวเรือนเป้าหมายให้ walk in เข้ามาสมัครนะครับเราไม่ได้ไปบังคับเพราะฉะนั้นทุกแปลงก็ออกมาก็เป็นที่ พอใจของเจ้าของแปลงแล้วก็ทางอีกส่วนหนึ่งนะครับทางอำเภอศรีนครินทร์เนี่ยเราได้รับความกรุณาเป็นอย่างยิ่งนะครับจาก ช่างจากเทศบาลทั้งสี่เทศบาลนะครับในในการมา กำกับดูแลนะครับในการดำเนินการนะครับในดูแลในเรื่องของการดำเนินงานของผู้รับจ้างนะครับเพราะแปลงทุกแปลงก็เลยออกมา ก็เป็นที่ พอใจของเจ้าของแปลงทุกแปลงนะครับ